สบายดี สวัสดีครับ วันนี้สิพามาเบิ่งดอกทุเรียนเนาะ ที่เพิ่งลงคะแนน นี่เนาะให้น้องเนาะ แต่ นี่พี่น้องดอกเนาะ ดอกพี่น้อง กำลังออกพี่น้อง เป็นดอกเลยพี่น้องนี่ ก็เป็นดอกทุเรียนเนาะ ออกแล้วพี่น้องเออออกแล้ว เออ บางคนถามแบบว่า เป็นยังมีลูกนี่เป็นลูกนำเนาะแม่นเป็นลูกนำ เพราะว่ามัน ชุดที่เป็นลูก อันนี้ชุดที่เป็นดอกเนาะ มันจะมีสองชุดเนาะ ชุดที่เป็นลูกก็เป็นลูกอยู่ตอนนี้เนาะที่เป็นดอกกับรุ่นนี้แหละ ขายสองชุดพี่น้อง